ลูกช้างป่าตกสระน้ำ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายอันนบหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ได้รับแจ้งจากประชาชนในพื้นที่ว่าพบลูกช้างป่าตกลงไปในสระน้ำไม่สามารถขึ้นมาได้ เหตุเกิดในพื้นที่หมู่สาม บ้านพังงอน ตำบลทับไซ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ใกล้ค่ายเทวาพิทักษ์ ซึ่งอยู่ห่างจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวประมาณ ห้า กิโลเมตร เจ้าหน้าที่จึงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวาย เจ้าที่ทหารพานาวิกโยธินที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่น และเครือข่ายอาสาสมัครเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าในพื้นที่ เข้าตรวจสอบและเร่งให้ความช่วยเหลือลูกช้างป่า การเข้าทำการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความระมัดระวัง โดยลูกช้างได้ร้องเรียกหาแม่ ขณะที่แม่ช้างและฝูงช้างก็เดินวนเฝ้าคุ้มกันลูกช้าง อยู่บริเวณใกล้ๆสระน้ำ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้ เจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้าง ร่วมกับทหารนาวิกโยธิน ทำการผลักดันฝูงช้างให้เปิดแนวเพื่อเข้าช่วยเหลือลูกช้างขึ้นจากสระ แต่แม่ช้างและฝูงช้างพยายามเข้าชาร์จทีมงานตลอด จนกระทั่งชุดผลักดันช้างให้สัญญาณว่าฝูงช้างป่าออกห่างจากสระน้ำแล้ว ในเวลาประมาณ สิบนาฬิกา คณะเจ้าหน้าที่จึงได้ลงไปนำลูกช้างขึ้นจากสระน้ำ โดยการใช้เชือกคล้อง พร้อมทั้งดันตัวลูกช้างขึ้นจากสระน้ำได้สำเร็จ หลังจากลูกช้างป่าขึ้นจากสระน้ำได้แล้ว ลูกช้างก็ได้วิ่งตามคน เนื่องจากยังไร้เดียงสาอายุประมาณ สิบ วัน เป็นช้างเพศเมีย จนกระทั่งแม่ช้างเดินออกมาส่งเสียงเรียก ลูกช้างจึงได้วิ่งเข้าหาแม่ช้าง แล้วพากันกลับเข้าป่าอย่างปลอดภัย เจ้าหน้าที่จึงยุติภารกิจในการช่วยเหลือ ทั้งนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ ชาวบ้าน หรือช้างป่าได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด จบข่าว สวัสดีครับ